เพื่อนๆเคยมีความคิดที่อยากจะเป็นตัวละครในการ์ตูนหรือในภาพยนตร์กันบ้างไหมครับ เพราะแค่คิดว่าถ้าได้เก่งได้เท่ได้มีสไตล์เหมือนตัวละครที่เราชอบได้เนี่ย มันก็คงจะคูลสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ ถึงแม้หน้าตาเราเนี่ยจะไม่ให้รายได้เราก็ไม่ถึง แต่ก็ขอให้มีไอเทมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ที่มันเหมือนกับเขา ซึ่งจะพฤติกรรมเลียนแบบแบบเนี้ย มันก็เกิดขึ้นกับผมนะครับ เมื่อผมได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Constantine หนังที่ฉายในปี 2010 นำแสดงโดยเคียนูรีฟ โดยภาพยนตร์เนี่ยเป็นภาพยนตร์แนว horror action ที่มีตัวละครเอกสุดเท่และก็สุดเกรียน โดยหนังเนี่ยเล่าเรื่องราวของนักไล่ผีตัวท็อปในวงการอย่างคอนสแตนตินนะครับ ซึ่งรับบทโดยเคียนูรีฟนี่แหละ เขานะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดจากการที่เขาเนี่ยสูบบุหรี่จัด แล้วก็ชอบดื่มเป็นประจำนะครับ โดยเขาเนี่ยมีเวลาอยู่บนโลกอีกไม่นานละ แต่ความดีที่เขาทำเนี่ยมันยังไม่พอที่จะทำให้ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยกลับขึ้นไปสู่อ้อมอกของพระผู้เป็นเจ้า เขาจึงต้องใช้เวลาที่เหลือในชีวิตพิสูจน์ตัวเองว่าเขาคู่ควรที่จะได้อยู่เคียงข้างกับพระเจ้าเมื่อเขาสิ้นลมหายใจไป ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูนะครับ ไปตามดูกันได้นะครับ ได้ข่าวว่าจะมีโปรเจกต์การทำภาค 2 ออกมาไม่นาน ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ดูภาค 2 กันไหม โดยผมเนี่ยสะดุดตาสะดุดใจกับตัวละครเอกอย่างคอนสแตนตินนะครับ โดยเฉพาะไอเทมที่อยู่บนข้อมือของเขาเนี่ย มันช่างงดงาม ดึงดูด และก็คลาสสิก ซึ่งเจ้าเนี่ยมันก็คือ ORIS Modern Classic 7490 โดยเจ้าเรือนนี้เนี่ยมันก็ติดอยู่บนข้อมือของจอห์นตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ แถมหนังเนี่ยยังมีฉาก tie-in เจ้าเรือนนี้แบบจะจะเต็มเต็มตา นี่มันอยู่ในบทหนังหรือว่าอยู่ในการตลาดกันแน่ รู้ตัวอีกทีเนี่ยผมก็หลงใหลเจ้าเรือนนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ของ ORIS ถือว่าฉลาดมาก มันทำให้คนที่ไม่เคยได้รู้จักแบรนด์ ORIS เลยเนี่ย ได้รู้จักกับแบรนด์นี้ ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์แบรนด์ได้อย่างแยบยล เชื่อว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ ที่ตกเป็นเหยื่อการตลาด ซึ่งถึงแม้ผมเนี่ยจะยังไม่ได้ซื้อเจ้าเรือนนี้ และแบรนด์ ORIS เนี่ยก็ยังไม่เคยได้ตังค์ผมเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ว่าก็ได้ใจผมไปเต็มๆ และอีกหลายๆ คนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ผมว่าก็ต้องตกเป็นแฟนคลับให้กับนาฬิกาแบรนด์ ORIS อย่างแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นว่ายังไง คิดว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นการตลาดของแบรนด์ ORIS ด้วยไหม และนอกจากพระเอกอย่างจอห์นแล้ว แล้วก็นาฬิกาแบรนด์ ORIS เนี่ย เพื่อนชอบอะไรในหนังเรื่องนี้กันบ้างครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ผมอยากรู้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ